สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คอหวยลาวพัฒนาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอหวยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอร์ก็จะมาคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอร์ก็จะมาลงสูตรสองตัวล่างและก็สองตัวบนนะครับ แล้วก็จับชุดสี่ตัวให้นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าที่แอร์ได้ลงให้ไป ไม่เข้านะครับ ก็พลาดหลักหน่วยนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับก็มาสู้กันต่อนะครับมาดูสูตรใหม่สูตรนี้นะครับ สถิติสี่งวดนะครับงวดต่อไปจะเป็นงวดที่ห้าจะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาดูนะครับ มาดูย้อนหลังนะครับแอดจะทำย้อนหลังให้ดูสามงวดนะครับเรามาหาตำแหน่งหลักพันนะครับ ให้ใช้ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ บวกหลักหน่วย สามบวกสอง ได้ห้านะครับ จากนั้นให้นับเพิ่มแต้มไปสองครั้งเป็นหก และเป็นเจ็ด เราจะได้หลักพันมาสามตัวนะครับห้าหกเจ็ด จากนั้นมาหาตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ให้ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นนะครับ เป็นเลขห้านะครับ ให้บวกห้าคงที่ ห้าบวกห้าได้สิบได้เลขศูนย์ จากนั้นเลขศูนย์ให้บวกเพิ่มสองแต้ม ได้เลขสอง เราจะได้หลักร้อยสองตัวศูนย์และสอง จากนั้นมาหาตำแหน่งหลักสิบนะครับ ให้ใช้หลักร้อยแล้วก็หลักสิบ ตัวเลขสองตำแหน่งนี้บวกกันนะครับสามบวกสองได้ห้า จากนั้นห้าให้ลบสองแต้มนะครับ ได้เลขสาม เราจะได้ตำแหน่งหลักสิบสองตัวห้าและสาม จากนั้นก็มาหาตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ให้ใช้หลักแสนเป็นเลขห้านะครับ ให้บวกสามคงที่นะครับ ห้าบวกสามได้แปด จากนั้นเลขแปดให้บวกสามแต้มได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง และหนึ่งบวกเพิ่มอีกสามแต้มได้เลขสี่ เราจะได้หลักหน่วยสามตัวนะครับแปดหนึ่งสี่ และผลรางวัลงวดถัดไปตัวเลขสี่ตัวออก หก สอง สาม แปด หลักพันห้าหกเจ็ด มาที่เลขหกนะครับ หลักร้อยศูนย์สองมาที่เลขสอง หลักสิบห้าสามมาที่เลขสาม และหลักหน่วยแปดหนึ่งสี่ มาที่เลขแปด เราก็จะได้ชุดสี่ตัวนะครับหกสองสามแปด ก็มาดูงวดถัดไปนะครับ หาตำแหน่งหลักพันนะครับใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย สองบวกแปดได้สิบ ได้เลขศูนย์ จากนั้นนับเพิ่มแต้มสองครั้งเป็นหนึ่ง และเป็นสอง เราได้หลักพันสามตัวศูนย์หนึ่งสองจากนั้นก็มาหาตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ให้ใช้หลักหมื่นเป็นเลขสี่นะครับบวกห้าคงที่ สี่บวกห้าได้เก้านะครับ เมื่อได้เก้ามาแล้วบวกเพิ่มสองแต้มได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง เราก็จะได้หลักร้อยสองตัวเก้าและหนึ่ง จากนั้นมาหาตำแหน่งหลักสิบนะครับ ให้ใช้หลักร้อยและก็หลักสิบตัวเลขสองตำแหน่งนี้บวกกันนะครับสองบวกสามได้ห้า จากนั้นเลขห้าให้ลบสองแต้มได้เลขสาม เราได้หลักสิบสองตัวห้าและสามแล้วก็หาหลักหน่วยนะครับ ให้ใช้หลักแสน เป็นเลขเจ็ดนะครับให้บวกสามคงที่ เจ็ดบวกสามได้สิบ ได้เลขศูนย์ จากนั้นเลขศูนย์บวกสามแต้มได้สาม และสามบวกเพิ่มอีกสามแต้มได้หก เราได้หลักหน่วยสามตัวศูนย์ สาม หก และผลรางวัลงวดถัดไปเลขสี่ตัวออกสอง หนึ่ง สาม สาม หลักพันศูนย์ หนึ่ง สอง ได้ที่เลขสอง หลักร้อยเก้า หนึ่งได้ที่เลขหนึ่ง หลักสิบห้า สามได้ที่เลขสาม และหลักหน่วยศูนย์ สาม หกได้ที่เลขสาม เราก็จะได้ชุดสี่ตัวนะครับ ก็มาชมงวดถัดไปนะครับ ใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย หนึ่งบวกสาม ได้เลขสี่ นับเพิ่มแต้มไปสองครั้งเป็นห้า และเป็นหก เราได้หลักพันสามตัวสี่ ห้า หก ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ให้ใช้หลักหมื่นเลขศูนย์บวกห้าคงที่ ศูนย์บวกห้าได้ห้า จากนั้นบวกเพิ่มสองแต้มได้เจ็ด เราได้หลักร้อยสองตัวห้าและเจ็ด หาตำแหน่งหลักสิบนะครับใช้หลักร้อยและก็หลักสิบสองตำแหน่งนี้บวกกันหนึ่งบวกสามได้เลขสี่ จากนั้นสี่ลบสองแต้มได้เลขสอง เราได้หลักสิบสองตัวสี่และสอง จากนั้นก็มาหาหลักหน่วย ใช้ตำแหน่งหลักแสนเป็นเลขสองบวกสามคงที่ สองบวกสามได้ห้า จากนั้นห้าบวกสามแต้มได้แปด แปดบวกสามแต้มได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง เราได้หลักหน่วยสามตัวห้า แปด หนึ่ง และผลรางวัลงวดถัดไปเลขสี่ตัวออก ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เราก็จะได้ชุด ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เข้าชุดสี่ตัวนะครับ หลักร้อยสูตรเดิมนะครับทั้งงวดที่ผ่านมาแอดเน้นให้เจ็ดผิดนะครับ และหลักสิบสูตรเดิมสี่ สองแอดเน้นให้สองผิดนะครับ และหลักหน่วย หลักหน่วยไม่มานะครับน่าเสียดายนะครับได้แค่หลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะครับส่วนหลักหน่วยพลาดนะครับ แอดจับให้สอง เจ็ดนะครับก็น่าเสียดายนะครับ แล้วก็ชุดเจ็ด สี่ เจ็ด มาสี่ หนึ่งนะครับ หลักร้อยเป็นสูตรเดิมหลักสิบเป็นสูตรเดิมนะครับส่วนหลักพันแล้วก็หลักหน่วยเป็นสูตรใหม่นะครับนำมารวมชุดกันนะครับ ย้อนหลังเดินมาสี่งวดแล้วนะครับงวดต่อไปจะเป็นงวดที่ห้าจะเดินต่อหรือไม่มาคอยลุ้นกันนะครับ หาตำแหน่งหลักพันนะครับ ใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย ห้าบวกหนึ่งได้หก จากนั้นนับเพิ่มแต้มไปสองครั้งเป็นเจ็ด และเป็นแปด เราได้หลักพัน สามตัวนะครับ หก เจ็ด แปด จากนั้นมาหาตำแหน่งหลักร้อยให้ใช้หลักหมื่นเป็นเลขศูนย์บวกห้าคงที่ ศูนย์บวกห้าได้ห้า และห้าให้บวกเพิ่มสองแต้มได้เจ็ด เราได้หลักร้อยสองตัว ห้าและเจ็ด จากนั้นมาหาตำแหน่งหลักสิบนะครับ ให้ใช้หลักร้อยและก็หลักสิบสองตำแหน่งนี้บวกกันห้าบวกสี่ ได้เก้า จากนั้นเลขเก้าให้ลบสองแต้มได้เลขเจ็ด เราจะได้หลักสิบสองตัวเก้าและเจ็ด จากนั้นก็มาหาหลักหน่วยนะครับให้ใช้หลักแสนเป็นเลขแปด บวกสามคงที่นะครับแปดบวกสามได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกเพิ่มอีกสามแต้มได้เลขสี่ และสี่บวกเพิ่มอีกสามแต้ม ได้เลขเจ็ด เราก็จะได้หลักหน่วยสามตัวนะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ด หลักพันนะครับ หลักพันหก เจ็ด แปด หลักร้อย ห้า เจ็ด หลักสิบ เก้า เจ็ด และหลักหน่วย หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ จับชุดล่างได้หกชุดนะครับ มีชุดหก หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ด เจ็ด แล้วก็ชุดแปด ห้า แล้วก็ชุด แปด เจ็ด และชุดสองตัวบนนะครับ ก็จะได้หกชุดเหมือนกันนะครับ ได้ชุด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เจ็ด แล้วก็ชุด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ และก็ชุด เจ็ด เจ็ด สำหรับหลักพันนะครับหลักพันแอดจะจ่อให้ที่เลข เจ็ดนะครับ และหลักร้อย แอดจ่อให้ห้านะครับ และหลักสิบ แอดจ่อให้เก้า และหลักหน่วยแอดจ่อให้ สี่นะครับ ชุดล่างหกชุดจะได้ชุด เจ็ด ห้านะครับ และชุดบนหกชุด จะได้ชุด เก้า สี่ ชุดสี่ตัวชุดเดียวนะครับ เจ็ด ห้า เก้า สี่ ชุดเด่นเลยนะครับชุดเดียวส่วนชุดกัน เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง แล้วก็ชุด เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด ประจำงวดวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชุดสี่ตัวเน้นให้ชุดเดียวนี้เลยนะครับ ส่วนสองชุดนี้เป็นชุดกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาดูนะครับ หกชุดข้างบนนี้เป็นชุดสองตัวล่างนะครับ ส่วนหกชุดข้างล่างนี้เป็นชุดสองตัวบน จะมาตรงๆหรือเปล่านะครับก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาดูนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับก็ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ